สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วซาร่าเยอรมันนะคะ มาอีกแล้ว วันนี้ซาร่าไม่รู้จะทำคลิปอะไร พอดีซาร่าอยากกินส้มตำนะคะ ก็เลยมาตำให้เพื่อนๆกินกับซาร่าแล้วกัน นะ อันนี้ส้มตำนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะตำกันนะ นี่นี่นี่ อันนี้คือพริก คือเครื่องส้มตำนะคะ เนาะ แล้วเราก็ มีปลา นะคะ มีปลาหวาน แล้วก็ เขาเรียกปลาดุกทะเล ปลาช่อนทะเลนะคะ นี่นี่นี่นะ โอเค ขอโทษนะคะ เมื่อกี้มันจะล่วงเนาะ มันจะล่วง ซาร่าก็เลยนั่นเนาะ แล้วก็ขนมจีนนะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย ขนมจีนเนาะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวมาเริ่มตำส้มตำกัน อันนี้มีน้ำปลาร้า มีอะไรมาหมดเลยนะ เนาะ อืม เดี๋ยวเรามาเริ่มตำกันนะ นะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเค เรามาตำกันเลยนะ เราใส่นี่ไปเลยนะคะ ใส่กระเทียม เนาะ นะคะ กระเทียมกับพริกนะ เพื่อนๆ เนาะ โอเค ใช้พริกห้าเม็ด เรามาตำกันเลยนะ ข้างล่างมีผงชูรสแล้วนะคะ เพื่อนๆ เนาะ นี่ เอาตำแซ่บๆเลยนะ อื้อหือ เอาตำให้นัวๆแซ่บๆเลย แล้วก็ ใส่น้ำตาลปี๊บปะ นะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บไปเลย แล้วก็ นี่เราก็ใส่มะเขือเทศเนาะ อือหือ มะเขือเทศเราก็ปลูกนะ ปีนี้เราก็ปลูกมะเขือเทศอยู่นะคะ อือหือ แซ่บๆเลย ตามด้วย น้ำปลาร้านะ เพื่อนๆ น้ำปลาร้า เนาะ นี่ใส่ไปเลยจะได้นัวๆนะคะ เนาะ แล้วก็ตามไปเลย น้ำปลาเนาะ นะคะ บีบด้วยมะนาว หืม หืม ได้กลิ่นมะนาวแล้วกลิ่นแซ่บมาถึงนี่เลย มะนาวนี่โดน เข้าไปปุ๊บนะ กลิ่นมาเลยนะคะ กลิ่นนัวมาเลย หอมจังเลย เนาะ เปลือกหนานะมะนาว นะคะ เราใส่สามชิ้นเลยเพราะเขาเปลือกหนานะ อืม นะคะ เราตำนัวๆเลยนะ อือหือ อือหือ ล่ามีนะมะกอกอยู่ในตู้เย็นแช่แข็งนะคะแต่ซาร่าลืมเอามานะ ก็ไม่เป็นไรเราใส่แค่นี้ก็แซ่บแล้วนะคะ อือหือ แซ่บแซ่บแซ่บ ใส่มะละกอไปเลยนะเพื่อนๆ อือหือ แซ่บจริงๆ วันนี้เรามาตามสวนนี่สวนหลังบ้านเราเนาะสวนหญ้าเนาะ มันล่มอ่ะเพื่อนๆข้างในบ้าน ค่อนข้างแบบ ไม่ร้อนมากไม่ร้อนหรอกก็สบายๆอ่ะเหมือนเปิดแอร์ข้างล่างเนาะ ในบ้านอ่ะ ดูสิเพื่อนๆน่ากินไหมเอ่ย เนี่ย แซ่บๆเลยเอ่ย มาเรามากินกัน ตักใส่จานเลยเนาะ นะคะ เอาละค่ะเสร็จแล้วเนาะ นัวๆเลยเพื่อนๆมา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 กินกันเนาะอันนี้ผักที่สวนเรานะผักสลัดที่สวนเรานะ ผักชีเราก็ที่สวนเรานะนี่สวยๆเลยอ่อนๆนะงามๆนะคะเนาะ เนาะผักที่สวนเราเนาะดูสิ การเบลเลอร์เบลล่าเลยเพื่อนๆดูสิเห็นไหม โอ้โหแซ่บๆกันมามามากินกันมา มีทั้งขนมจีนมีทั้งข้าวเหนียวมีทั้งปลานะคะเนาะนี่ปลา นี่นี่นี่นะคะ อืมน้ำลายไหลน้ำลายไหลมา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 กินกันเนาะมามา เนาะเรามากินกันเร็วเพื่อนๆนะคะ มาแซ่บๆกันเลย อืมคุณแมลงวันได้กลิ่นคุณก็มาเลยนะ อือหือ อือหือน้ำลายไหลเพื่อนๆอือหือ นี่ นี่นะ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมคะ อืมน่ากินไหมเอ่ยมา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  แซ่บๆกันค่ะแซ่บๆกันนะคะ เนาะแซ่บๆกันเลย นะคะ มาค่ะเพื่อนๆกินกัน อือหือ อือหืออือหือ อือหือ รสชาติ อือ ผักปลูกเองนะ แซ่บมากผักปลูกเอง ไปเด็ดมานะคะ อืม อืมวันนี้กินมือนะหัดกินนะ อ่ะเพื่อนๆกินกันต้มตำ อือหือ อือหือ อืม น้ำจิ้มหน่อย อือหือ อืม ปลานะปลาหวาน อืม แซ่บแซ่บมากอือหือ อร่อย ได้บรรยากาศนะ มากินข้างหลังสวนนี่สวนบ้านเรานะ ตอนนี้เข้าหน้าร้อนแล้ว แล้วก็ ต้นเชอรี่อยู่ข้างหลังซาร่านะ ต้นเชอรี่อยู่ข้างหลังซาร่า มา ฮะ แซ่บๆนะคะ อือหือ อืม อืม ผักปลูกเองนะเพื่อนๆ อือหือ แซ่บมาก ไปถอนมาเลย ถอนมามากินนี้ ให้เพื่อนๆดูหลายครั้งแล้วกลัวเบื่อ เนาะ อืม ปลาช่อนทะเลนะกรอบกรอบ เอามาจากเมืองไทยค่ะ เนาะ มาจากเมืองไทย เรามาจกข้าวเหนียวกันดูนะ ข้าวเหนียวจกข้าวเหนียวกัน อืม นะ อืม อืม มา จกข้าวเหนียวกัน อือ อืม อือหืออร่อยมาก อร่อยจริงๆ แซ่บ สุดๆ เอา อืมนี่พริกห้าเม็ดนะเนี่ย นี่เพื่อนๆ ข้าวหนมจีนเลยนะ นี่เห็นไหมคะ เนาะใช้มือนะ อือหือ อืม ผักจากสวน อืม อืมมาเพื่อนๆ อืม อืม อร่อย แซ่บแซ่บ ได้บรรยากาศนะนู่นตรงนู้นก็ทิวทัศน์สวย ตรงนี้ก็มี ต้นไม้ใบหญ้า ข้างหลังเป็นสวนผลไม้อีก มา ส้มตำแซ่บๆกันมา เนี่ย อืม นี่ต้องแบบเคปลูกเอง อืม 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 มาเพื่อนๆ คลิปยาวแล้ว ขอโทษที นะ วันนี้ซาร่าก็ขอลาไปเท่านี้ละกันนะ ขอกินนั่งกินแบบ แซ่บๆ อย่างเมามันเลยเนาะนะคะ อากาศดีนะวันนี้อากาศดีมาก นะคะ นั้นซาร่าขอลาเท่านี้ จะนั่งกินส้มตำให้หมดนะ เนาะเพื่อนๆเนาะ นะคะซาร่าเยอรมันนะคะ นะฝากติดตามทีนะคะเพื่อนๆ ฝากติดตามฝากกดไลค์ให้ซาร่าด้วยนะคะ มีคนดูซาร่าซาร่าน้อยใจจังเลยไม่มีใครกดติดไลค์ให้ซาร่าเลยนะ นะคะ งั้นซาร่าขอฝากคลิปเท่านี้ละกันเนาะเรามาอัปเดตเรื่องกินส้มตำ นะ ในเยอรมันละกันเนาะ นะคะ นั้นซาร่าขอตัวก่อนนะคะถ้าเกิดชอบกดไลค์ นะคะให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย